มันขึ้นสูง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนมื้อนี้ลมลม มื้อนี้อากาศดี อากาศดีเด้อมื้อนี้ ยายมังหุ่งยังบ่พอเก็บบ่
ฮะ
เบิ่งมังหุ่งยายเหลืองแล้วพอ
พ่อเก็บแล้ว
บ่
เก็บไปเก็บไปลายแล้วมันว่าอาทิตย์ เก็บหลายหน่อย3 4 5หน่อยโอ้มันบ่ได้ไปหลายเนาะ เนื้อใหญ่ๆนี่เอาไว้ไปฝากอัน เกษตรกับเจ้า
มื้ออื่นฮะ มื้อฮื้อ
ไปหาหมอ
ไปอบรมหรอบ่
เออ ไปฝากเขาเขาให้โครงการมา
อันนี้คุณยายขุดหลุมหยังปลูกอันนะบ่
ปลูกต้นกล้วย
กล้วย
บ่นึกว่าปลูกอันกอไผ่
ต้นกล้วย
กอไผ่นะกอไผ่ก็ปลูกข้างกูเลย
เลือกกอไผ่ปลูกไปเลย
ปลูกกอไผ่ปลูกทางใต้ปลูกกอไผ่พูดละปลูกทางใต้ บ่ได้มองปลูก ออกปีมาเลยกล้วยหอม
จะปลูกกล้วย
คนงานช่วยทำงาน คนช่วยงานอยู่ในสวนไม่ใช่คนงานนะคะ
คนช่วยงาน
คนช่วยงานอยู่ในสวน อันนี้ปลูกไปนี่แหละก็ตัวไปพุดอันนั้นนึงก็ตัวก็ล่อไปพุ่นบานี้เนาะทางไปพุ่นแล้วก็
เออ อันนี้เรานึงเรารุมนึง แล้วก็ตีโค้งพวกเรา
โอเค
ไม่ได้ตัวแม่ตัวไปหาหมอมื่นตัวก็สั่งจ้อย
เออเออ
ให้ขุดกอใดกอใดต้นกล้วยนะ
ก็สั่งรถแล้วเนาะสิมาสั่งเขาอย่างมาเขาก็ลุยสวน
เอา อันนี้ที่เราว่าอะไรกล้วยน้ำว้าที่ก่อชนทางนะฮะมันมีหลายเออ
ปลูกอันนี้บ่ปลูกตัวนี้
ฮะ
ปลูกตัวนี้พวกนี้
เออเออเอาปลูกนี้เลยนี่สลับทางนี้เลยนี่แล้วทางผู้ยังไปเอากล้วยอันกล้วยตีบเขาจะเอากล้วยตีบพอมาปลูกแล้วก็เอากล้วย
เอาโอเค
อันนั้นมาปลูกใส่
หลุมน้อยๆมีแต่บี้ได้น้อยมาปลูกนี่นี่ก็ตัดเจือซ้ำกับปั้นนี่
เออนั่นล่ะ เออ เออ มันก็ยังขึ้น
ผูมันขึ้นค่ะขยัก
อันสีแล่ๆนี่กล้วยแลบ่ยาย
กล้วยแลหมดเลย
ตัวแร
บ่
กล้วยแลนี่พ่อละกล้วยแลนี่มันขายยาก
เออ
ปลูกพร้อมกัน
กล้วยแลมันปลูก
ปลูกพร้อมกันมันบ่ได้ขึ้นนู่นนะฮะ
ปลูกอันปลูกให้มันอันนั้นซื้อๆเฮ้ยปลูกให้มัน
แม่มันบ่แตกนะ
บ่แตก
มีซื้อๆแต่ว่าขายให้มันขายยาก
มันบ่แตกนำ
เออ แต่กะมันอันแบบเฮาอยากไปส่งงานนั้นงานนี้จังซี่นะมันบ่ค่อยมีหั้นนะแต่ว่า
ปลูกโซ่ปลูกโซ่ปลูกจัดอันนั้นปลูกไว้จัดอัน
เออค่ะ เออจัด อันจัดบูธจัดอันนั้นยำเมื่อกี้นี่กันพระเทพมาเขาเจ้าก็โทรหากล้วยสีแลเขาจะ
จัดอันนั้น
อ๋อ
ไปถวายแต่ว่าเฮาก็บ่มีบุญพอของเฮาก็บ่ออกคือกัน
มันบ่แตกบางในกล้วยอันจนขายหลายหวีละกล้วยหอม
เออ เออ
เอออันนี้ก็ยัง
เออกล้วย
นะ
บ่ออกเลย
หอมจนเมื่อยขายล่ะ
อันนี้ยังกระโดกกระโดอยู่
อันนี้ยังบ่ทันได้เป็นหยังเลย อืม
ปลูกยากอะไรกล้วย
เออกล้วยนี่มันอันนั้น
ปลูกง่ายอยู่เวลามันขึ้นมันขึ้น
ปลูกง่ายแต่ว่ามันนานใหญ่เฮ้ย
มัน
อืม
แล้วก็นานออกปีหั่น
นานใหญ่
มันบ่แตก
นะ อืม
มันบ่แตกหน่อ
มันบ่แตก
ปีนึงล่ะเฮาปลูกนี่ เอาก็แต่ทันว่าปีกายนี้ตัวก็ได้เฮาขุด
เนาะ
มันจนกลายทันว่ามันแล้วก็ยังบ่ออกอยู่
ยังแต่งอยู่
เออหมู่มัน
แต่มันงามอยู่มันหาบ่
จนมากิน
งาม
แตกเนาะ
เออ
อยู่
อุดมสมบูรณ์อยู่มันหาบ่แตกใบบ่งโพ
ก็เลยอัน ก็เอาปูนใส่สีหลายๆเด้อเฮ้ย
ปูนขาวเว้ย
เออ
เออ
ให้ดินเฮ้ยเฮาอันใส่ปูนขาวดินมันผุอีหลีเด้อเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเราขุดอันนั่นน่ะ
อืม
เฮาขุดอันดินแข็งๆอันนั้นมันสิผุยั่วยั่วยั่วเลยได้ปูนขาวอะ
แม่นแม่น
ปี กายตัวใส่หน้าแม่นบ่
เออ
ตัวมือฮะปีนี้ตัวไทยเบิ่งลงเบิ่งเดิมมันจะต่างกัน
โอ้
ที่ดินมันจะอ่อน
มันจะอ่อนเลย
เออ
เอาก็บ่
เดี๋ยวปีนี้เฮาอันมื้อใดเขาเอาปูนมาลง เฮาสิให้โตมาเอามาลงให้แล้วก็เฮาจะสิปันให้โตเอาไปอัน ไปใส่หน้า
เออ
ขายคือเก่านะเห็นบ่
เอามองนี่เว้ย
เออโอเคนั่น
อันนี้วางแผนขุดอันปลูกกล้วย แผนปลูกกล้วย
อัน เอาแน่อันนั้นมากอันนั้น มาทั่วปีนะเฮ้ยเดี๋ยวจะเอามาตำนะ
เออ ให้สิหาเบิ่งอยู่
เก็บเอาเลย เออเก็บเอาเลย เดี๋ยวมาเด้อ ทั่วปีมันทั่วบ่มีเฮ้ยเดี๋ยวนี้หันไม่ว่า
แม่นเนาะ
มึงจักเอาไปมาเอาในก็10 บาทเลย
เออบ่
ไป
มันขายดีเนาะ
เบิ่งหน่อยนั้นเลย
ทั่วมันบ่มีเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ
ทั่วมันมี
บ่มีของเฮาก็บ่มี
เออ
เล่มเอาซื่อๆได้อันนั้นก็ได้
เออเล่มเอานะ10 บาทเลยนะ ที่ได้ที่มักแข้งตามนี่ลาที่จ้อยที่มักแข้งที่ แข้งมาเสียทางนี้
ออกกำลังกายก่อนมื้อนี้
ออกรถพุ่ง
โอ้รถพุ่งพุ่งก็ฮิกออกแต่
<laughs> สิได้เป็นเสี่ยแล้ว
มันสิเป็นเสียบ่สมัยหน้านี่วะ
เออ
เออกินบ่ได้หลายเด้อมันออกแต่พุง น้ำหนักก็ปูดออกแต่
ผู้จ้อยก็จ้อยลงเต็กบ่เฮ้ย
เออ
ลูกนี้ก็จ้อยลงเต็กบ่ลูกน้อง
เออว่ะ
โอ้คักเนาะอากาศมื้อนี้เนาะลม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 
คักอากาศมื้อนี้คัก ในการ
โอ้น้ำคุ้นขนาดนี้จ้อย
ลมคัก
เออนะ
ลมคักลมคัก
ลมพัดอย่างเงี้ยแล้วมัน อากาศก็แจ่มคักแหละทำงาน ลูกน้องก็บ่เมยได้แบบนี้เฮ้ย
<laughs> น้ำเย็นเออน้ำเย็นไปหาเอาเด้อน้ำเย็น
ฮะ
น้ำเย็นเอาลงมาแล้วบ่
เดี๋ยวหมดกระเป๋า
จ้า
เอาอยู่โคตรเดียวนึง
ขุดหลุมปลูกกล้วย หลุมปลูกกล้วย นี่กล้วยอันนะ กล้วยแล กล้วยแลมันยังบ่เป็น
เฮ้ยตัวโต๊ะแห้งในอันบ่หมุนฮะ เออมันเป็นอย่างคือบ่ยังหมุนแท้
มึงโห
มันเท่าเหรอเฮ้ยเฮาซื้อมาแล้วเฮายังบ่ทันได้เปลี่ยน เออเตาะ
เลาะคลองไส้ไก่หันอุดมสมบูรณ์เบิ่งพู หญ้าแฝก
ซื้อมาแล้ว
หญ้าแฝกงามงามบ่ทนเบิ่งพูคุณตามาตัด ควายก็กินคือกันได้น้องชายเพิ่นก็มาตัดเอาไปให้ควายกิน เบิ่งพูงามแท้แห้งตัดแห้งแตกหญ้าแฝกคุณยาย แถวนี้คุณตาตัดหมดละ คลองไส้ไก่ตัวนี้คุณตาตัดหมดแล้ว ตัดเนี่ยมันก็แตกมันบ่ตายดอก เบิ่งพูกล้วยอันนี้ กล้วยหอมออกหน่อดีดีมัน ก่อนี่สี่หน่อห้าหน่อก่อนี่ กล้วยหอมทอง แตกหน่อคักแท้ นี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหน่อห้าหน่อหกหน่อพอหกหน่อน้อยพอ กล้วยหอมทอง กล้วยไข่ คุณยายปลูก กล้วยหอมทอง กล้วยไข่ มะฮุ่งกับมะฮุ่งหลายสายพันธุ์เนาะ เฮาบ่ฮู้จักชื่อมัน มะฮุ่งก็มีหลายสายพันธุ์ กล้วยก็กล้วยมีหลายสายพันธุ์ กล้วยหอมก็มี กล้วยน้ำว้าก็มี กล้วยไข่ก็มี กล้วยแลก็มี แล้วแต่จะเลือกเอาอะไร ทางพี้คุณตายังตัดอันนั้นบ่ฮอด เบิ่งพู้น ทางนี้กล้วยหยังทางนี้ งามงาม มะกล้วย เบิ่งพู้น ต้นกล้วยงามแท้ อุดมสมบูรณ์คัก อุดมสมบูรณ์คักแท้ ทางพี้ยังฮกอยู่ คุณตายังบ่ตัดมาฮอด คุณตายังตัดมาบ่ฮอด ย่างเก็บแต่ผัก บ่ได้เบิ่ง เลาะสวนยามมื้อเช้า เลาะสวนก่อน ก่อนสิเก็บของ เก็บของไปตลาดซุมื้อ เก็บของไปตลาดซุมื้อ แล้วก็บ่ได้เก็บบรรยากาศให้เบิ่ง อ๋อ ฮังมดผู้เป็นตาไคแท้ ผู้สามฮังสี่ฮังผู้ ป้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฮัง อ๋อ ฮังขาวขาวเป็นตาไคแท้ ผู้ยอดไม้ผู้ เลาะอันนี้ก็กล้วยทั้งนั้นเลย เลาะอันนี้ เลาะสระตัวนี้ก็กล้วยงามๆ ถ้าได้เข้าสวนแล้วก็จนเที่ยงยังได้ออก เก็บ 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 เก็บของใส่กระสอบแล้วก็ออกไปเตรียมให้คุณยายไปตลาด อากาศดีได้มื้อนี้ ลมพัดเย็นสบาย ทางพี้ก็ผัก ทางพี้ก็ได้ ย่างไปทางใดก็ผักหมด ผักซุหม่อง ผักซุอย่าง เข้าหม่องใดนี่ก็ได้อันใดอันหนึ่งล่ะ ต้องตั้งหลักซะก่อน ได้หาทางไป จักสิเข้าทางใดก่อน เบิ่งมะละ มะละก็เก็บอ้อมสวนหนึ่ง มะละ มะละขาว อันนี้จะเป็นมะละนี่เด้ มะละก็หายากยาก ถ้าหาบ่ดีก็แก่ แก่ถิ่ม นี่สีขาว อันนี้จะเป็นมะละขาว มันบ่ได้แก่ได้มันเป็นสีขาวเบิ่งนี่นี่เด้ มะละ เก็บซุมื้อมะละก็ได้ มะละก็เก็บซุมื้อมะเขือก็เก็บซุมื้อ หาเก็บหาเปิดไปแล้วแต่ละมื้อนี่ หาเก็บมะละหาเก็บมะเขือหา ของในสวนนี่ล่ะไปขาย เปิดไปกำไปถ้าบ่เห็นก็กำเอา ถ้าบ่เห็นกำเอามันก็แข็งๆแล้วก็แปลว่า ได้ละ มะละค้างมะละ เก็บไปนำมันนี่ละ เก็บของในสวนนี่ละไปขายนี่สิได้มาหาเก็บอีก เอาแก่หลายมันก็บ่แซ่บมันขมหลายเนาะ เราต้องเอารุ่นน้อยๆนี่กินเปาะกินเปาะคำเดียวคำเดียว เอาแก่แล้วมันขมหลายแท้เด้อ เอาน้อยมันก็ขมอยู่มันก็บ่ปานใด แต่เอาใหญ่มันขมแฮง ค้างมะละคุณยาย เก็บไปแล้วพี่น้องจ้าแต่ละมื้อแต่ละเว้น หาของไปตลาด มื้อละ400-500มื้อละเป็นพันก็มีเด้อ ถ้ามื้อใดของหลาย เก็บไปนี่มันคุณยายบ่ได้เฮ็ดค้างนี่ คุณยายบ่ได้เฮ็ดค้างก็ตามขี้ดินนี่ฮื้อเอานี่ มะละขาว มะละสีขาวมะละพันธุ์นี่อีกพันธุ์หนึ่งได้เบิ่งพู เฮาอันนี้เฮาเปิดไปนี่เบิ่งพู มะละเปิดเอาเปิดเอาอยู่เลาะอันนี้หันหลายเบิ่งพู ห้อยอยู่นี่ มะละ หาของไปขายเนาะ ลูกสาวสวนลูกสาวนาครับมาคุณยายก็ให้รางวัล เก็บ200 300คุณยายให้ อยู่ไปแบบนี้ล่ะ เลี้ยงคุณตาคุณยาย พี่สาวเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดงานในเมืองในอันนะพู แม่นหมดละเลาะอัน สวนนี่ฮะ ห้อยอยู่ตามนี่ฮะเครือมะละจนหมดนี่ นี่เครือมะละ อันใดมันบ่เห็นกะแดงสุกไป อันนี้ก็อัน ย่างมาทางนี้ก็ตัด โหระพาย่างมาทางนี้ก็ได้ ย่างไปย่างมาเบิ่งพวกกล้วยก็ โอ้ยตาสะอ่อน ตาสะอ่อนตาสะอ่อน อันนี้ก็ค้างมะละนี่ก็ได้ อันนี้ค้างมะละใหญ่ได้ตัวนี้ ลูกใหญ่เลยตัวนี้ค่ะ มันยังบ่เป็นมาก เป็นและล่ะหาเก็บไปค่ะ บ่ได้เอาไว้ให้มันใหญ่เดี๋ยวสิมันใหญ่สิเอาไว้ให้เบิ่ง ลูกใหญ่ใหญ่ เลาะอันนี้ค่ะ ผักหมดละ เลาะอันนี้ ผักอ้อมหมดสวน หมดทั่วหมดทีปอันนี้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศสวนให้เบิ่ง มีแต่ของ แล้วแต่เฮาสิเอาไปได้ส่ำใดเนาะ เพราะว่าคุณยายเอามอไซค์ไป ลังหนึ่ง เอาลังใส่ข้างหลัง แล้วก็กระสอบหนึ่งใส่ข้างหน้าที่คุณยายเอาไปได้แค่นี้ละ นอกจากแม่น้องพลอยมา หรือว่าของหลายอีหลีวันพระ หรือว่าหมากหุ่งสุกหลาย หรือว่าหมากกล้วยสุกหลายนี่ คุณยายจะให้ลูกไปส่ง แต่ถ้าของพอเอาไปได้ก็เก็บ พอเอาไปแต่ พอเอาไปก็พอ บ่ต้องให้ลูกไปส่ง เอาไปแต่ลังหนึ่งกับกระสอบหนึ่ง คุณยายเอาไปได้อยู่ ลังใส่ข้างหลัง กระสอบใส่ข้างหน้านี่เบิ่ง เห็นบ่ เก็บไป มันริมมันลอย เก็บไปแล้วก็บัดเอาไปรวมกันก็ได้หลายได้ เห็นบ่ มนิสาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง เฮาไป บัดไปเตรียมมันของให้คุณยายไปตลาดฮะ โอ้ย ว่าเก็บน้อยๆ หั่น บัดเอาไปอันจัดแล้วหั่นหลาย สิพาเบิ่งอันนี้ พาเบิ่งอันนี้ นี่ มื้อนี้ก็สิเก็บดอกขจรนะคะ นี่ ดอกขจรก็พอเก็บ ดอกขจรก็เก็บหมดมื้อ เมื่อวานนี่บ่มีเวลาก็เลยบ่ได้เก็บ ของมันหลายนะเมื่อวานนี่ บ่ได้อันไปขุดอันนั้นเนาะ เมื่อวานไปขุดข่า ไปขุดข่าก็เลยบ่ได้มาเก็บดอกขจร มื้อนี้สิมาเก็บดอกขจรนำ ไม่ได้เก็บวันหนึ่งแล้วดอกขจร ดอกขจร โพ เบิ่งโพ นี่ ว้าว ดอกขจรก็หลาย โพ แม่นหมด โพ ขึ้นนำต้นไม้ โพ ดอกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ โพ ล่ามไป โพ พูนสุด โพ อันน่ะ มันเป็นค้าง ค้างมันล้มล่ะ ค้างมันหมดสภาพแล้วเนาะ มันเป็นค้างคือค้างมะระนี่แหละ คุณยายนี่ คุณยายเฮ็ดค้างให้แบบนี้ล่ะ แต่บัดนี้มันหมดสภาพ มันก็เลยล้ม มันอันนั้นล่ะ มันอัน ดอกขจรทั้งนั้นนี่ต้องเปิด อันนี้ก็ใจเย็นคือกัน ยังสิหาได้ ใจเย็นคือกัน เก็บของพี่น้องจ๋า เก็บของต้องใจเย็น ใจฮ้อนบ่ได้ ใจฮ้อนบ่ได้ของ มะระก็ค่อยเปิดไป มะระก็ได้ ดอกขจรก็ค่อยเปิดเอา ปิดใบหนึ่งก็บ่เห็นล่ะ ดอกขจร อ๋อ บ่ได้เก็บมื้อเดียวได้นี่หั่นนี่ โอ้โห โอ้ นี่ ปิดใบหนึ่งก็บ่เห็นละ ค่อยเปิด ดอกขจรกับอันมะระนี่ค่อยเอา นี่แม่นหมดนำอันนี้ ดอกขจร มันบ่มีคนเก็บอันถืออันนะให้เนาะ น้องพลอยเพิ่นก็เอาน้องอยู่เฮือนพุ้น ถ้าอันคุณยายก็ไปพ้อคุณยาย เก็บไปทางไผทางมัน มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเก็บบรรยากาศเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว เตรียมตัวเก็บของแล้ว